สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวเบาๆผมเชื่อว่าท่านผู้ชมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเคยกินบุฟเฟ่ต์กันมาก่อนแล้วใช่ไหมครับและในข่าวนี้เนี่ยผมก็เชื่ออย่างยิ่งว่ามันน่าจะเป็นข่าวที่ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะได้รับความรู้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เพราะเนื่องจากล่าสุดครับมันมีโพสต์หนึ่งครับที่ว่าดังมากๆตอนนี้เนี่ยมีคนแชร์ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับกับเรื่องของแม่หญิงสาวคนหนึ่งที่เขาไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วทีนี้เนี่ยดันกินไม่หมดโดนทางเจ้าของร้านไม่เขาไม่ใช่เจ้าของร้านหรอกเพราะเป็นร้านในห้างนะก็โดนปรับไปจำนวนเก้าร้อยบาทแล้วก็ออกมาโพสต์นะครับว่าอุ้ยตอนไปสั่งเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรเดินเข้าไปด้วยความเท่ดึงใบสั่งอาหารขึ้นมาแล้วก็ติ๊ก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 ส่งให้พนักงานแล้วก็เรียบร้อยโอ้ รอกินสบายสบายสักพักของเข้ามาวางปุ๊บ ทำไมถาดใหญ่จังถาดแรกไม่เท่าไหร่ถาดสองถาดสามต่อมาโอ้โหโอ้ my god คือไม่ใช่แค่เจ้าของโพสต์หรอกครับที่คิดว่าตัวเองจะกินไม่หมดเพราะสักพักพนักงานของร้านเนี่ยก็เดินมาบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยมีรายการสั่งอะไรบ้างแล้วก็ยังเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่ได้เสิร์ฟอีกเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเจ้าของโพสต์ก็ตกใจสิครับเอ้าแมนอยู่บ่ไหนขอดูบิลหน่อยสั่งอะไรไปบ้างแล้วทีนี้เจ้าของโพสต์เนี่ยก็ได้รู้ความจริงว่าหมูที่สั่งมาเนี่ยมันมีไซส์อยู่มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่ก่อนหน้านี้ที่ติ๊ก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 ไปเยอะเนี่ยเพราะเขาคิดว่าทุกไซส์มันเท่ากันหมดน่าจะเป็นแบบถาดเล็กๆๆๆๆเหมือนร้านอื่นที่เคยไปกินมาแต่ได้พูดตรงๆให้ถูกต้องที่สุดเลยก็คือตอนที่เขาติ๊กเนี่ยเขามองไม่เห็นว่ามันมีไซส์ M ไซส์ L คือเขาบอกว่ามือเขาอาจจะบังอยู่แล้วก็ด้วยความหิวไงตามันเลยพร่ามัวไปหมดติ๊ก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 อย่างเดียว นั่นไงปัญหาเกิดดูทางด้านของเจ้าของโพสต์เนี่ยก็ได้ทำการต่อรองกับพนักงานนะครับบอกว่าเออในเมื่อของที่ได้มาก็ยังไม่แตะสักคำขอคืนได้ไหมพนักงานก็บอกว่า no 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 ไม่ได้นะคะนี่มัน cancel ไม่ได้เป็นนโยบายของทางร้านคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะ cancel ไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะพนักงานบอกว่าที่ cancel ไม่ได้เนี่ยมีแค่หมูสไลด์ส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยมันยังพอที่จะเอาคืนได้เพราะหมูที่สั่งมาที่กินไม่หมดกันนี้ต่อให้ไม่มีแบบว่าคนไปจับไปแตะต้องอะไรมันนะแต่ว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียครับอันนี้ผมไปอ่านจากในคอมเมนต์มานะครับเขาบอกว่าหมูที่เอามาเสิร์ฟแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันอยู่ในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิแล้วทีนี้พอออกมาวางบนโต๊ะปุ๊บอ่านั่นไงนั่นไงเนื้อหมูแบคทีเรียมาปุ๊บมันกินต่อไม่ได้มันอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคนู่นนี่นั่นถ้าสมมติค้างไว้อย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าหมูที่สั่งมาเนี่ยมันต้องทิ้งแล้วทีนี้พนักงานก็บอกอย่างนี้กับเจ้าของโพสต์เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าโอ๊ยทิ้งจริงเหรอไม่ถ้าทิ้งนะก็ทิ้งต่อหน้าฉันสิ นั่นไงนั่นไงทักพนักงานบอกโอ้โหแทนที่จะยอมรับความผิดกลับมาท้าทายฉันอย่างนั้นเหรออันนี้พนักงานไม่ได้พูดอันนี้ผมเสริมไปเองอันนี้ท่านผู้ชมรู้อยู่ใช่ไหมพนักงานเนี่ยก็เลยทำการทิ้งหมูต่อหน้าให้กับเจ้าของโพสต์เนี่ยได้เห็นนะครับว่าเนี่ยเราทำการทิ้งหมูจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบจะมาโกงหรือมาจะอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยก็ปรับตามระบบระเบียบเขานะครับคือขีดละห้าสิบบาทรวมๆกันแล้วเนี่ยเก้าร้อยไม่น้อยนะท่านผู้ชมนะขีดละห้าสิบ เก้าร้อยนี่เกือบสองโลนะอย่างไรก็ตามครับตัวเจ้าของกระทู้เนี่ยก็บอกว่าเขาเองก็รู้นะว่าตัวเองเนี่ยผิดแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่คนที่รับออเดอร์ฉันเนี่ยคือผู้จัดการร้านเลยนะทำไมตอนที่สั่งเนี่ยไม่รู้สึกเลยเหรอว่ามันแปลกๆไม่ทวนรายการให้เรารู้หน่อยคือเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องมีทำการทวนออเดอร์ทุกครั้งนู่นนี่นั่นแต่เขาบอกว่าในร้านเนี่ยมีประมาณ สิบถึงสิบสอง โต๊ะก็คนก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายทำไมคุณผู้จัดการร้านเนี่ยถึงไม่สังเกตแปลกจะเอ๊ะหน่อยเหรอแบบว่ามี sense หน่อยดูว่ามันสั่งมันผิดปกติไปหรือเปล่าลูกค้าจะสั่งผิดไงทำไมไม่ดูให้ดี ดูสิก่อนหน้านี้พนักงานยังเดินมาบอกเลยว่าที่สั่งไปเนี่ยกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งไม่น่าจะทันนะคะเออเนี่ยอันเนี้ยดีถูกต้องแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะแจ้งก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะเอาอาหารมาเสิร์ฟนะว่าก็น่าจะดูคำนวณแล้วนะมันน่าจะกินไม่ไหวหรอกเออมาบอกกันหน่อยก็ดีไม่ใช่มาเสิร์ฟแล้วค่อยมาบอกก็แบบเนี้ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้ไง ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับจากที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มาคือเราก็ไม่รู้ไงว่าลูกค้าสั่งไปเขาจะกินได้หรือเปล่าเกิดตรงนั้นเป็นพีทอีทแหลกทำยังไงเพราะถ้าหากว่าพูดถึงในมุมของพนักงานเนี่ยพนักงานก็อาจจะแบบไม่อยากจะเสียมารยาทไงคือบางทีก็แบบลูกค้าคะสั่งเยอะขนาดนี้กินไหวเหรออ้าวไอ้เหี้ยนี่กวนตีนมันก็อาจจะเป็นอันนี้ได้คือเราก็ไม่รู้ไงว่าเพราะว่าแต่ละคนก็คือเอาก็คุณเป็นคนสั่งอ่ะเราก็ไม่รู้ไงว่าคุณเห็นแบบไอ้ไอ้ใบที่เราให้ไปหรือเปล่าว่ามันเป็นเออเราก็มีเขียนชัดเจนอยู่นะว่ามีไซส์ M ไซส์ L อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูจากภาพใบสั่งของทางร้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้คือไม่ได้ว่านี่นี่ให้ดูเป็นหลักฐานตัวอย่างให้ทุกคนนั้นวิเคราะห์นะคือผมไม่ได้อยากจะชี้นำนะว่าใครผิดใครถูกอะไรอย่างนี้ให้ดูนะว่าเออใบสั่งมันเป็นแบบนี้อ่าเขาพูดมานะผมไม่ได้พูดเองนะเนี่ยการเอาตัวรอดแบบพี่หนุ่มกรรชัยและที่สำคัญก็คือเงินก็ปรับไปแล้วทำไมหมูถึงเอากลับบ้านไม่ได้นี่มันเป็นสิทธิ์ของเราเราจ่ายเงินไปแล้วตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับว่าอ้าวในเมื่อเราก็จ่ายค่าปรับไปแล้วมันก็เหมือนเราซื้อหมูนั้นแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเราถึงเอากลับบ้านไม่ได้อ่านั่นไงครับแต่ตรงนี้จากที่ผมอ่านคอมเมนต์มานะครับเขาก็บอกว่ามันไม่มีที่ไหนหรอกนะคะที่ปรับแล้วเนี่ยยอมให้เอากลับบ้านได้ถ้าอยากจะห่อกลับบ้านเนี่ยสั่ง à la carte นะคะเอาแต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าบางที่เนี่ยสามารถเอากลับบ้านได้นะเออทำไมมันถึงแบบมีมาตรฐานไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องทั้งหมดมันก็จบตรงนี้ครับว่าทางร้านเขามีกฎไว้อยู่แล้วครับว่าไม่สามารถห่อกลับบ้านได้ถ้าหากว่าโดนปรับ โอเคจบนะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าทำไมเขาถึงให้เอากลับบ้านไม่ได้เนี่ยคือมีคนคอมเมนต์มานะครับบอกว่าก็เพราะว่าร้านเนี่ยไม่อยากจะปรับไงครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาปรับเหมือนพอให้เป็นพิธีเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าปรับแบบเวอร์เกินไปเนี่ยอาจจะถูกคอมเมนต์ถูกคอมเพลนว่าเฮ้ยมันปรับโหดไปหรือเปล่าวะร้านตั้งใจมาปรับคนหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เสียลูกค้าได้แล้วเอาจริงๆตามประสบการณ์นะครับอันนี้เอาโดยส่วนตัวผมเองก็ได้คือถ้ามันเหลือหมูอีกนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยทางร้านเขาก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับถ้ามันไม่ได้เยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นการปรับเงินลูกค้าเนี่ยเป้าหมายมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเฮ้ยเราจะเอากำไรจากการปรับตรงนี้นะมันไม่ใช่ไม่ใช่แต่เพียงต้องการที่จะตักเตือนแล้วก็ห้ามไม่ให้เกิดการกินเหลือขึ้นเพราะอย่างไรก็ตามต้นทุนของหมูที่อยู่ในร้านเนี่ยมันก็แพงกว่าตลาดอันนี้บางคนอาจจะสงสัยเหมือนผมเบื้องต้นนะครับหุ้ยเดี๋ยวก่อนเขาปรับขีดละห้าสิบถ้าคิดเป็นกิโลกิโลแล้วตั้งห้าร้อยมันจะแพงกว่าในตลาดได้ยังไงในตลาดหมูไม่ถึงขนาดนี้แต่ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าต้นทุนของร้านบุฟเฟ่พวกนี้มันไม่ใช่แค่หมูอย่างเดียวมันมีในส่วนของเรื่องค่าพนักงานค่าเช่าที่ค่าอุปกรณ์นู่นนี่นั่นที่เขาแบบว่าลงทุนตรงนี้มาซึ่งหากว่าเขายอมปรับให้ในราคานี้เนี่ยไอหมูสองกิโลที่ว่าหายไปเนี่ยนะบางทีเนี่ยเขาอาจจะไปเอาให้ลูกค้าประมาณอีกสองคนสามคนหรือว่าสี่คนเนี่ยสามารถมานั่งกินได้เขาอาจจะได้เงินมากกว่านั้นอาจจะได้ branding อาจจะได้ค่าเสียโอกาสนู่นนั่นเยอะแยะมากมายแล้วก็ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับราคาจำนวนเท่านี้นะครับกับหมูที่เขาให้ไปสองกิโลเนี่ยสั่งกลับบ้านเนี่ยแพงกว่านะครับเก้าร้อยถ้าหากว่าสั่งกลับบ้านกับเขาแบบเป็นชุดดีๆแบบจริงๆอ่ะนะเก้ ก้าร้อยเนี่ยคงไม่ได้หมูเท่ากับสองกิโลที่เขาได้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นอีกกรณีหนึ่งขึ้นมาครับที่เขาเขียนกันว่าบางทีเนี่ยหลายคนหัวหมอว่าแบบเอออยากกินหมูดีๆของร้านนี้อยากจะได้น้ำจิ้มอยากจะอะไรทำแกล้งมากินบุฟเฟ่แล้วก็ให้มันเหลือเยอะแล้วก็ให้ปรับไปดิเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันถูกกว่าแล้วก็มันคุ้มกว่าการที่สั่งซื้อเป็นชุดเป็นเซตมาสั่งกินที่บ้านผ่าน Grab นั่นเองครับเชี่ยนี่วงการบุฟเฟ่หรือพระเครื่องวะเนี่ยเชื่อเฉือนกันชิบหายแต่สุดท้ายนี้นะครับผมเองก็ไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกแล้วเอาจริงๆเนี่ยเราต้องขอขอบคุณเจ้าของโพสต์ด้วยนะครับที่เขามาโพสต์แบบนี้เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์นะว่าเอ้ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ตรงนี้ผมก็เข้าใจท่านผู้ชมบางคนนะที่แบบว่าเราต้องสั่งมาเยอะไว้ก่อนเพราะว่าปกติแล้วถ้ากินบุฟเฟ่ต์แล้วคนมันเยอะใช่ไหมสั่งกินเสร็จทีจะสั่งใหม่มาอีกทีอ้าวมาช้าขาดช่วงต่อเนื่องกินแล้วมันไม่สะใจกินแล้วมันไม่อิ่มไงแต่ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะก็ต้อง balance กันให้ดีนะนี่แหละเขาถึงเรียกว่าการกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันคือสงครามไง แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่อยากมีปัญหาแบบนี้นะครับกินร้านไฮโซหมูกระทะสิฮะรับรองว่าของดีอร่อยอย่างแน่นอนแล้วต่อให้ท่านผู้ชมกินเหลือเนี่ยเราก็ไม่ปรับนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแบบ à la carte ไม่ใช่บุฟเฟ่
ที่เห็นดราม่าแล้วก็เกิดอยากกินขึ้นมา
เออดูดิแล้วคนเยอะมาก เชี่ยฉันว่าเราไม่ได้กินหรอกเธอ
นี่ไงเรามาจองคิวดูก่อน
ไม่เอาไม่ต้องจองหรอกไปเถอะ
ไม่อยาก
จองไปก็ไม่ได้กิน
ก็เนี่ย ยิ่งไม่ได้กินยิ่งอยากกิน
อ้าว